สวยหรูดูแพงระดับ High-End มีเอกลักษณ์ของความสปอร์ต กับคันนี้เลย Mercedes-Benz C180 CGI AMG ปี 2011 นั่นเองค่ะ มาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้า เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบ LED ที่เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED และด้านล่างยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้าง ตัวบอดี้ของเขาเป็นคูเป้ ด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 ที่มาพร้อมกับแม็ก AMG ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่ตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED เต็มระบบ ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุด แล้วก็ล่างสุดยังมีท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถดูสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ และถ้าเราต้องการจะเปิดฝาท้าย เราก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเปิดผ่านรีโมทนี้ก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ภายในด้านหลังกว้างขวางมากๆ สามารถวางสัมภาระได้อีกเยอะเลย แล้วก็ด้านในยังมียางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินยังอยู่ครบ สภาพใหม่น่าใช้มากๆค่ะ Mercedes-Benz C180 คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว 1,700 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 156 แรงม้า และยังมีระบบ Cruise Control หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของรถยนต์สมัยใหม่ เป็นระบบที่รักษาความเร็วของรถให้คงที่ โดยที่ผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่ง ทำให้เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในนะคะ ภายในของเขาก็จะถูกออกแบบมาด้วยโทนสีดำแดง ดูเท่แล้วก็สปอร์ตสุดๆ อย่างตรงคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับโครเมียมสีเงิน ทำให้ภายในดูพรีเมียมมากๆค่ะ แล้วก็ถัดกันลงมาเป็น Air Duo Zone แยกซ้ายขวาอิสระ และในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด G-Tronic นั่นเองค่ะ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง 3 ก้าน ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้จากตรงนี้ แล้วก็ยังมี Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ และเพื่อเพิ่มความเร้าใจเข้าไปอีก คันนี้ยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังสีแดงทรงสปอร์ตทั้งคัน มีรูระบายอากาศมาให้ และมีปีกโอบกระชับมาให้ด้วย สภาพใหม่เอี่ยมแทบไร้ริ้วรอย และเบาะคู่หน้ายังสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสภาพแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้สวยๆอย่างนี้ แถมวิ่งไม่ถึง 100,000 โล มีที่นี่ที่เดียว ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย